กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนตัดไม้ผู้หนึ่ง ที่ร่างกายกำยำมาของานจากพ่อค้าไม้ พ่อค้าไม้ได้ให้งานแก่เขา ค่าจ้างจะมากจะน้อยก็เท่ากับผลงานที่เขาทำ ด้วยเหตุนี้คนตัดไม้จึงตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด พ่อค้าไม้ได้มอบขวานเล่มใหม่ให้เขา และบอกให้เขาต้องไปที่ป่าที่ต้องตัด สัปดาห์แรกคนตัดไม้ได้วันละสามสิบต้น เยี่ยมจริงๆ พ่อค้าไม้กล่าวชม ทำต่อไปเจ้าทำได้ดีมาก ด้วยคำพูดที่สร้างแรงจูงใจ คนตัดไม้จึงพยายามมากขึ้นกว่าเดิม และในสัปดาห์ต่อมา เขากลับตัดต้นไม้ได้เพียงยี่สิบต้นเท่านั้น ในสัปดาห์ที่สาม การตัดไม้ของเขากลับตัดได้แค่ห้าต้น และในวันต่อๆมา ต้นไม้ที่เขาตัด เขาทำได้น้อยลงจนตัดไม้ไม่ได้ คนตัดไม้คิดว่าตัวเองคงหมดเรี่ยวแรงที่จะตัดต่อไปอีกแล้ว คนตัดไม้คิดและเชื่อแบบนั้น เขาจึงไปหาพ่อค้าไม้ แล้วกล่าวคำขอโทษ และพูดด้วยความสิ้นหวังว่าเกิดอะไรขึ้น ยิ่งทำงานหนักผลที่ได้รับกลับแย่ลง ท่านรับคมขวานของท่านครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พ่อค้าถาม รับคมขวานหรือ ข้าไม่เคยทำเลย ข้ามัวแต่สนใจและยุ่งอยู่กับการตัดไม้จนไม่มีเวลาที่จะรับมันหรอก สำหรับผมข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ การที่เรามีทักษะอะไรสักอย่าง เราควรจะหมั่นฝึกสิ่งนั้นให้ดี ไม่ควรปล่อยปละละเลยให้ทักษะนั้นค่อยๆหายไปครับ และท่านผู้ชมได้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ